สวัสดีครับ วันนี้ มีโอกาสแวะไปเยี่ยมเยือนอุทยานแห่งชาติอ่าวสยามในระยะเวลาอันสั้นๆ แต่จะสั้นอย่างไรก็พยายามหาข้อมูลของพื้นที่หาภาพถ่ายเอามาฝากได้บ้างนั่นแหละครับ แม้จะเป็นแค่ บริเวณที่ทำการและเส้นทางเดินป่าใกล้ๆ เล็กๆน้อยๆก็เหอะก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นได้ในระดับหนึ่ง เมื่อคุณแวะชมคลิปนี้ แต่ก่อนจะดูคลิปกันต่อไปผมขอรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม เมื่อต้นเดือนมกราคม 2568 ยังเป็นว่าที่อุทยานอยู่นะครับ คงต้องรอการจัดตั้งเป็นทางการในอนาคตอันใกล้นี้ สถานที่ตั้งของเขาตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่ากลางอ่าว ที่มีลักษณะเป็นป่าดงดิบซึ่งอยู่ใกล้ชายทะเลหาดสมบูรณ์อำเภอบางสะพาน ในพื้นที่ที่มีไม้ยาง ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก ตามมาด้วยพวกไม้พยอมไม้ตะเคียนและไม้อื่นๆ เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ได้ และศึกษาระบบนิเวศอันสมบูรณ์ได้ ดีทีเดียวครับ ในพื้นที่ทำการก็ยังมีลานกางเต็นท์ไว้บริการแก่ผู้สนใจแวะพักพิง สะดวกสบายในระดับดีเลยครับ ป่าที่นี่เป็นป่ากลางเมืองก็ว่าได้เพราะเป็นป่าหย่อมหนึ่งที่ห้อมล้อมไปด้วยเรือกสวนไร่นาที่สำคัญ ป่าแห่งนี้อยู่ใกล้เมืองอีกต่างหากเรื่องอาหารการกินจึงไม่ขัดสนแน่นอนสัญญาณโทรศัพท์ก็มีครับ นอนในเต็นท์นอนดูภาพโพสต์ภาพที่ไปถ่ายมา ได้สะดวกสบายเลยครับ ใกล้บริเวณที่ทำการยังมีเส้นทางเดินป่าไว้ให้เดินออกกำลังเที่ยวชมดูนก ดูพืชพันธุ์ศึกษาระบบนิเวศ จุดที่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางเดินป่าก็มีพวกป่าไม้ยางไม้ยางสูงใหญ่สูงเกิน 40 เมตรอะไรพวกนี้ เส้นทางเดินก็กว้างขวางเดินสะดวกครับ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีอยู่เหมือนกันนะนั่นก็คือพวกยุงที่คอยรบกวนและพวกสัตว์มีพิษก็ต้องคอยระวังเอาไว้ด้วยครับ ที่นี่มีนกอยู่หลายชนิดให้เราได้ส่องหาถ่ายภาพเอามาชมได้ ผมเจอใกล้ๆ แต่ก็ มีแค่กล้องมือถือจึงไม่มีโอกาสเก็บภาพนั้นๆมาฝากนอกจากเสียงร้องกันขรมในช่วงท้ายๆคลิป ส่วนสัตว์อื่นๆในวันที่ผมเข้าไปก็ไม่เจอครับงูเงี้ยวเขี้ยวงาก็ไม่ผ่านพบยกเว้นยุงที่มารบกวนต่อเนื่อง การเข้าถึง อุทยานแห่งนี้ สะดวกอีกนั่นแหละครับรถเข้าถึงได้ ยกเว้นรถพ่วงหรือรถบัสยาวๆแต่สองชนิดหลังนี้เขาคงไม่มีธุระเข้าไปกระมัง ที่ต้นคลิปผมมีภาพ จุดเข้าออกไว้ให้แล้วนะครับ ใครผ่านทางอยากแวะหาที่พัก ซึ่งเป็นธรรมชาติหรือตั้งใจแวะ พักแวะเดินป่า อยากไปล่องเรือ ชมทะเลชมชายหาด ก็ลองแวะเข้าไปดูนะครับ ข้อมูลตามที่เขาบอกมาในทะเลก็มี สถานที่สวยๆให้ล่องเรือเข้าไปชมได้หลายที่เลย ส่วนผมก็คงมีมาฝากเท่าที่เห็นนี่แหละครับ ต่อไปเราก็มาดูครับ ระหว่างทางเดิน ก็มีต้นไม้ให้เราได้ศึกษาเช่นต้นตะเคียนทอง หรือ จุดต่างๆเขาก็จะมี ป้ายบอก นะครับ มีป้ายบอกกำกับไว้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเขาก็มีเบอร์โทรติดไว้ ริมทางผ่านนะครับ จดจำเบอร์ไว้ถ้าเกิดประสบปัญหาอะไรก็จะได้โทรขอความช่วยเหลือได้ นี่อย่างสถานีที่2ก็ เขาพูดถึง น่าจะเป็นปลวกครับ ว่าปลวกมันมีประโยชน์อะไรกับระบบนิเวศของป่า ปลวกก็คือพวกนัก ย่อยสลายชั้นดีนี่เองครับเป็นประโยชน์กับป่า ก็แต่ละสถานีนะครับ เขาก็มีป้ายกำกับไว้ เมื่อเราผ่านไปก็แวะอ่านกันสักนิด ก็จะได้รู้ถึงว่า วิถีชีวิตของ ระบบนิเวศที่นี่ มันคืออะไรมันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเขาก็มีป้ายบอกไว้ ตลอดครับตลอดเส้นทางก็มีทั้งหมด19สถานีนะครับ ผมก็เดิน เตะไปเรื่อยๆ ตามเวลาที่พอมี ซึ่งก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากนักนอกจาก ให้มัน มีภาพจากเส้นทางผ่านมาฝากผู้ชมมากๆก็มีป้ายบอกเรื่องต้นไม้ มีจุดให้เราได้พักผ่อนด้วยนะครับถ้าเราเหนื่อยเราก็ แวะพักกันได้ แต่ว่าอาจจะ วุ่นวายกับยุงสักหน่อยนะครับถ้าเราอยู่นิ่งๆมันก็รบกวนเราอยู่ เรื่อยๆนั่นแหละ ต่อไปก็ เดินกันไปเรื่อยๆชมพืชพันธุ์ไปเรื่อยๆ ฟังเสียงนกเสียงป่า ที่ส่งเสียงดังอยู่รอบข้าง โดยเฉพาะส่วนใหญ่ก็เสียงนก ร้องกัน ทั่วป่าก็ว่าได้ บางครั้งก็มีนกให้เราได้ชมด้วยนะครับเสียดายว่าผม มีแค่กล้องมือถือไม่สามารถเอาภาพซึ่งก็อยู่ไกลๆหน่อยเอามาให้ท่านชมได้ ถ้าใคร เดินตรงนี้ก็ควรจะ ติดกล้องส่องนกไปด้วยจะเป็นประโยชน์กับ คุณนะครับ หรือมีกล้องที่มันมีกำลังซูมสูงๆก็สามารถเก็บภาพเอามาฝากกันได้ เรือนยอดของไม้ใหญ่ไม้พกไม้ยาง ก็ดูสวยตะการตาดีนะครับ ส่วนพืชเบื้องล่าง ก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกัน ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ละสถานีมันก็มี เรื่องราวบอกเล่าให้คุณได้รับทราบอยู่ ตลอดเส้นทางการเดินนั่นแหละครับอันนี้เป็นสถานีที่4ก็ ตรงนี้ก็มีนกเป็นแหล่งดูนกจุดหนึ่ง ก็มีพวกนก ถ้าดูตามภาพก็น่าจะเป็นนกกระรางหัวงอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พอดีไม่ได้อ่านตรงป้าย มาถึงจุดนี้ จุดนี้เขาบอกเรื่องราว เป็นเรื่องราวของพืช พวกเห็ดนะครับเห็ดต่างๆทั้งเห็ดกินได้เห็ดมีพิษ ก็มีบอกเล่ากันไว้ว่าลักษณะของเห็ดประเภทไหน ควรเอามาบริโภคหรือไม่บริโภคนะครับก็มีคำแนะนำ ติดป้ายเอาไว้ ซึ่งก็ได้ความรู้นี่ครับถ้าเราออกมาเดินป่าแล้วก็ศึกษาธรรมชาติของป่าจริงๆกัน ได้เห็นทั้งภาพ ได้มีข้อมูลที่เขา เอามาเขียนบอกเล่าเอาไว้ นี่เห็ดพวกนี้ก็ มีเห็ดเหมือนเห็ดโคนนี่ก็อร่อยนะครับ ส่วนไอ้พวกเห็ดมีพิษก็ลักษณะก็ มีประมาณนี้ฮะมีลวดลายมีสีสันสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ผ่านจากจุดนี้ไป ก็ไปอีกสักระยะเขาก็จะมี ต้นไม้ใหญ่ใหญ่สูง ระดับ40กว่าเมตรขึ้นไปนะครับแต่ผม ก็ต้องรีบกลับเพราะว่า คณะน่าจะรอ อยู่ผมก็ขอเวลามา ไม่มากนักเพื่อมาเก็บเกี่ยวบรรยากาศต่างๆในเส้นทางเดินมาฝากท่านผู้ชมครับ ส่วนทางขากลับก็ผมก็แวะเข้าไปนิดหนึ่งเพื่อไปเก็บเกี่ยวภาพออกมาจุดนี้เสียงนกร้องโขรมเลยครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงก่อนที่จะถึงสถานีสุดท้ายของเส้นทางเดิน ซึ่งเส้นทางเดินนี้ถ้าเดินกันเต็มก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าครับชั่วโมงกว่า ถ้าเราเดินแบบ ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเดินแบบศึกษาละเอียดถี่ยิบนี่ก็อาจจะมากกว่านั้น ก็แล้วแต่ครับ เดินเขาไม่จำเป็นต้องเร่งรีบครับอาจจะเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันก็ได้อรรถรสในการชมป่าของเราอยู่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ก็ ถึงสถานีที่19ครับเป็นสถานีสุดท้ายของเส้นทางเดิน อันนี้เขาพูดถึง แสงสว่างครับ แสงสว่างอุณหภูมิ สภาพภูมิอากาศอะไรประมาณนี้ จากนี้ไปก็กำลังจะเดินเข้าไปสู่ เส้นทางที่เราเดินผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้เราเข้ามาเราก็มุ่งตรงไปทางขวาแต่นี่ตอนนี้เรากลับเดี๋ยวจะออกไปทางซ้ายครับ ซึ่งระยะตรงนี้ กับ ประตูทางเข้าก็ไม่ไกลกันมากครับไม่น่าจะเกิน200 เมตรก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกันมาสวัสดีครับ